ลบกันนะ แล้วก็ เอ แอล ยู คำนวณ แล้วก็ควบคุมการไปแสดงผล หรือการจัดเก็บก็ได้ครับ นั่นก็คือลักษณะของอะไรครับ นั่นก็คือลักษณะของการควบคุม ซึ่งนะครับ ก็มีอยู่ สี่ ฟังก์ชันนะครับ ก็มีอยู่ สี่ ฟังก์ชันหลักนะครับ ตอนนี้นึกนึกถึงภาพของคุณคลิกเมาส์เปิดบนไอคอนบนหน้าจอ เพื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เพื่อคลิกเมาส์ เมื่อคุณคลิกเมาส์ปุ๊บนะครับ เมาส์คุณวางอยู่ใช่ไหมครับ คุณคลิกเมาส์ปุ๊บ มันกลายเป็นไปสั่งให้ Input ก็คือการดับเบิลคลิกไอคอนนะครับ ดับเบิลคลิกไอคอน มันจะถูกเก็บเอาไว้ในหน่วยความจำหลัก หน่วยความจำหลักก็คือแรมกับ ROM นะครับ หน่วยจำความจำหลักคือแรมกับ ROM บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้คือการดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกอะไร ดับเบิลคลิกบนพื้นที่หนึ่งบนหน้าจอก็คือไอคอนของตัวโปรแกรมอย่างเช่นกล้อง Logitech อ๋อ แสดงว่าเขาสั่งให้มันทำงาน เมื่อสั่งให้มันทำงาน หน่วยควบคุมนะครับ หน่วยควบคุมก็ไปเช็คดูว่าเมื่อดับเบิลคลิกไอ้ตัวไอคอน Logitech Camera แล้วเขาให้ทำอะไร ก็มาสู่ในส่วนของ Execute บอกว่าเมื่อให้ดับเบิลคลิกไอคอนนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา อ๋อ ก็สั่งเปิด สั่งแสดงผลบนหน้าจอ แล้วก็วนกลับไปที่หน่วยความจำอีกทีหนึ่ง เมื่อเปิดแล้วให้ทำอะไรต่อ เดี๋ยวมันก็จะวนอยู่นี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สี่ขั้นตอนนะครับ สี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่สี่คือการแสดงผลไม่ได้เก็บอย่างเดียว แสดงผลบนหน้าจอ หรือแสดงผลบน output device ด้วยนะครับ นั่นคือวิธีการการทำงาน สี่ ขั้นตอนของมัน หนึ่งนะครับ fetching ก็คือการอะไรครับ การดึงข้อมูลในรูปของเลขฐาน สอง จากแรมจากแรมนะครับ ซี พี ยู ดึงมาจากแรม เพราะ ซี พี ยู กับแรมเขามี register หรือเขาอยู่ใกล้กันโดยตรงนะครับ ไม่ได้ดึงมาจากฮาร์ดดิสก์นะครับ ถึงดึงมาจากฮาร์ดดิสก์ยังไงก็ต้องโหลดเข้า โหลดเข้าแรมอยู่ดี ดังนั้นถ้าแรมน้อย ข้อมูลก้อนใหญ่ มันโหลดเข้าไปก็โหลดทีละน้อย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  มันไม่ได้ทำงานแบบวูบเดียว ถ้าฮาร์ดดิสก์คุณก้อนใหญ่เท่านี้ แรมมีนิดเดียว มันก็เต็มแรมปุ๊บ มันก็บอกว่ารอก่อน คำสั่งไหนออกมันก็ค่อยลดลงลดลงพื้นที่แรมก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นการประมวลการประมวลมันจะถูก fetch เข้าทีละหนึ่งคำสั่งนะครับ แล้วเอาไปแปลงเป็นอะไรครับ เอาไปแปลงเป็น ส่วนที่เราเรียกว่า ทะเบียนของคำสั่งเพื่อส่งส่งไป execute บน เอ ซี ยู เอ แอล ยู นะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่ สี่ ก็คือการจัดเก็บและก็การแสดงผลนะครับ นั่นคือในเรื่องของ หน้าที่ของขั้นตอนของ ซี พี ยู มันจะทำงานอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิก ไอคอน ดับเบิลคลิกไอคอนผ่านเมาส์ ดับเบิลคลิก สัญญาณมันเป็นสัญญาณไฟฟ้า ถ้าคุณแกะ ถ้าคุณแกะไอตัว คีย์บอร์ดของคุณขึ้นมา คุณก็จะเห็น แผ่นทองเหลือง นะครับสองแผ่นที่มันอยู่ห่างกันแบบนี้ พอคุณกดปุ๊บ สัญญาณไฟมันก็ติด มันก็ส่งไปยัง ช่องเชื่อมกันกับคอมพิวเตอร์ ว่าสัญญาณไฟตัว T ติดแล้วนะ สัญญาณไฟตัว A ติดนะ สัญญาณไฟตัว J ติดนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สัญญาณไฟนะครับ สัญญาณไฟฟ้านะครับ เมาส์ก็เช่นเดียวกันก็เป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับ แต่ ซี พี ยู ทำงานกับไฟฟ้าไหมล่ะไม่ครับ เขาทำงานกับอะไรครับ ดิจิตอลครับ ก็ต้องมีการแปลง นะครับ การแปลงจากอนาล็อก ไปเป็นดิจิตอล ก็คือการ encode แล้วค่อยไปสู่กระบวนการ process ของ ซี พี ยู และ ตอนแสดงผลออกมาบนหน้าจอ ค่อยแสดงผลออกมาเป็นอะไรครับอีกทีหนึ่ง อนาล็อกอีกทีหนึ่งก็คือต้อง decode ก่อนถึงจะมาเป็นอนาล็อก นะครับ ดังนั้นหน้าที่ของการ์ดจอ หน้าที่ของ interface ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ เช่นการ์ดจออ่าการ์ดอ่า sound card คุณพูดผ่านไมค์ ไมค์มันก็จะวิ่งเข้า sound card sound card ก็มีหน้าที่แปลงสัญญาณจากเสียงที่เป็นเสียงสัญญาณไฟฟ้าไปเป็นสัญญาณดิจิตอลเอาไปประมวลผลก่อนแสดงกลับออกไปสู่ลำโพง ก็แปลงไปเป็นกระแสไฟฟ้าวิ่งไปกระแทกลำโพง ให้มันสั่นตามเสียงที่เรากำหนดแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นหน้าที่ของคอมพิวเตอร์นะครับกับอุปกรณ์ต่อพ่วงคือแปลงจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลเพื่อการประมวลผล และประมวลผลเสร็จแปลงจาก ดิจิตอลออกสู่อนาล็อกให้มันเป็นสัญญาณธรรมชาติ ให้เราเห็นได้หรือได้ยินได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์นี้มันจะถูกทำงานโดยระบบที่เราเรียกว่า binary นะครับ binary binary ก็คือมีเลขฐานอยู่นะครับ เลขฐานสองนะครับ ซึ่งมีตัวเลขก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ศูนย์ก็หมายถึงอาจจะบอกว่านี่ถูกใช้งานนะอ่านี่หนึ่งคือถูกเปิดคือถูกใช้งานนะศูนย์คือไม่ถูกใช้งานนะ ถ้าคุณนึกถึงตารางหมากฮอสเหมือนฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าพิมพ์เลขหนึ่งลงไปบนช่องหนึ่งก็สมมติช่องนี้ถูกใช้งาน ถ้าพิมพ์เลขศูนย์ช่องนี้ไม่ถูกใช้งานอ่าสมมุตินะครับ ให้คุณเห็นภาพได้ง่ายๆ มันก็จะถูกบันทึกอย่างเงี้ยลงไปนะครับ ถูกบันทึกแบบนี้ลงไปนะครับ ส่วนค่ามันจะเป็นอะไร คุณอ่านไม่ออกหรอกนะครับ คุณอ่านไม่ออกหรอก เช่นค่าไอเนี้ยมันจะเป็นอะไรคุณอ่านไม่ออกหรอก ค่าไอเนี้ยมันจะเป็นอะไรคุณอ่านไม่ออกหรอก เพราะ binary เอาไว้ให้คอมพิวเตอร์อ่าน ไม่ใช่ให้มนุษย์อ่านนะครับ เอาไว้ให้คอมพิวเตอร์มันอ่าน มันฉลาดจะตาย มันทำงานเป็นเร็วเป็นล้านๆรอบต่อวินาที กับการที่มันจะเปลี่ยนเลขศูนย์ หนึ่ง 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 ให้มันเป็นตัวที่มันรู้จักนะครับ ซึ่งก็จะมีตารางของมันอยู่ เดี๋ยวเราจะเล่าในอาทิตย์หน้านะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นสถานะ สถานะของวงจรที่อยู่ในในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา มันจะเป็นสถานะทางไฟฟ้าคือบวกกับลบ on กับ off on กับ off แบบนี้นะครับ เราจึงเรียกว่าสถานะแบบนี้คือ binary binary used in processor หมายความเลขฐานสองจะถูกใช้ในการจัดเก็บและการประมวลข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์นะครับนะครับสองประเด็นสุดท้ายครับก็คือในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันนะครับเอ่อถ้าเรามองดูว่า โอ เอส ของเราอยู่อยู่ตรงกลาง อะไรล่ะคือแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ อะไรล่ะคือ System Software แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์จะเกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ที่มนุษย์ใช้งาน แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์คือซอฟต์แวร์ที่มนุษย์ใช้งานอยู่ประจำอยู่ คือสัมผัสได้ถึงการปฏิสัมพันธ์กับซอฟต์แวร์ตัวนั้น เช่นการเล่นเกม การวาดรูป การพิมพ์งาน การทำสไลด์ การร้องคาราโอเกะนะครับ เราเราเหมือนเราได้สัมผัสกับมัน เราได้สั่งมันโดยตรงนะครับ กับอีกอันนึงนะครับ System Software คนที่สัมผัสกับมันคือฮาร์ดแวร์ โอ เอส สัมผัสกับมันนะครับ โอ เอส สัมผัสกับมัน ผ่านไปยังฮาร์ดแวร์ นี่คือ System เช่น ระบบปฏิบัติการ Driver หรือพวก Utility เช่นแอปพลิเคชันตรวจความร้อนอย่างเงี้ยครับ นี่เห็นไหมแอปพลิเคชันตรวจความร้อนของ ซี พี ยู แอปพลิเคชันตรวจความร้อนของหรือแอปพลิเคชันในการ recheck ว่าฮาร์ดดิสก์คุณเป็นยังไง repair อะไรต่างๆ นานานะครับ แบบนี้เราเรียกว่า utility นะครับ คราวนี้นะครับ หรือ System ที่ประเภทที่เป็น driver driver ของอุปกรณ์ เช่น driver ของ printer แบบนี้ครับ หรือถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ เช่น Windows iOS Android Linux คุณไม่ได้สัมผัสกับมันโดยตรง แต่เอาไว้สื่อสารกับฮาร์ดแวร์นะครับ นั่นก็คือลักษณะของแอปพลิเคชันกับ System แอปพลิเคชันคือ Human Use ส่วน System Software คือ Hardware Use นะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือ Peopleware นะครับ Peopleware หรือจะเรียกว่า Lifeware Meatware หรือ Humanware อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ใครจะพูดแต่ยังไงก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับการมีและการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ ผมพูดว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการ คนที่เกี่ยวข้องหรือมีบทบาทเกี่ยวข้องกับการมีและใช้ระบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้น Peopleware จึงหมายถึง People ที่มีบทบาทในการ play play in แปลว่าวิ่งเล่นอยู่กับเทคโนโลยีและการผลิตฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ เริ่มต้นตั้งแต่นะครับ คนคิดนะครับ เป็นจนถึง user นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่คนคิดไปจนถึง user ถ้าเกมไอ้นี่ก็ player ก่อนที่จะ player ได้ก็ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นนี่คือคนทั้งหมดนะครับ คนดีไซน์ ก่อนโปรแกรมเมอร์อีก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ เราจะเรียกคนเหล่านี้ว่า peopleware นะครับ นั่นคือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกับ ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ สุดท้ายนะครับก็ให้พวกเราได้ เอาโจทย์เหล่านี้ไปทบทวนนะครับทบทวนทบทบทวนความรู้นะครับหรือความจำและการที่เราได้พูดคุยมานะครับ ซึ่งคำถามพวกนี้เน้นในลักษณะของการจำแล้วก็วิเคราะห์นิดหน่อยนะครับเอาไว้เพื่อเผื่อเราจะเจอในในอะไรครับในข้อสอบนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าเราจะเจอกันในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดกระทำหรือการ data representation ในระบบคอมพิวเตอร์ ก็คือการเปลี่ยนจากการดับเบิลคลิกสัญญาณอนาล็อกไปเป็นสัญญาณดิจิตอลมันมีมันมีลักษณะหรือวิธีการเปลี่ยนยังไงและ binary นะครับมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเราจะเรียนกันในสัปดาห์หน้านะครับ